Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษสาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ สวัสดีค่ะ พอดแคสต์ตอนพิเศษกับสาระความรู้หลากหลายทางชีวภาพ ศิลปะ วัฒนธรรม และสวนนานาชาติภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ตอนที่ 44 กับตุ๊กตาปิ่มประภาเรืองนุกูลค่ะ จะมาเป็นผู้มอบสาระความรู้ สนุกและเพลิดเพลินให้กับทุกท่านในวันนี้นะคะ ในตอนก่อนหน้านี้คงได้พบกับคุณภัสกรฉิมจีน ที่ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมภายนอกหอคำหลวง ที่มีทั้งรูปปั้นต่างๆ พุ่มล้อดอก และบันไดทางขึ้นของหอคำหลวง ทำให้ได้รู้เกี่ยวกับประวัติและความงามที่เป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจไม่ใช่น้อย และหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ อยากรับฟังสถาปัตยกรรมภายนอกในส่วนอื่นๆเพิ่มเติม ก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้ตั้งแต่ตอนที่ 40 จนถึงตอนที่ 44 นี้ได้เลยค่ะ สงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าตอนที่ 44 นี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร แล้วก็น่าสนใจแค่ไหน เชิญไปรับฟังกันได้เลยค่ะ คุณผู้ฟังเคยสังเกตความงามของประตูด้านข้างของหอคำหลวงกันไหมคะว่าทำไมถึงมีลวดลายที่มากมายแล้วก็งดงามขนาดนั้น และเคยสงสัยกันหรือเปล่าคะว่าซุ้มประตูนั้นมีความเป็นมาในการออกแบบสถาปัตยกรรมอย่างไร วันนี้ตุ๊กตาจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับซุ้มประตูด้านข้างของหอคำหลวงกันค่ะ ซุ้มประตูด้านข้างจะมีทั้งสองด้านของหอคำหลวง ซึ่งจะมีการออกแบบทำเป็นซุ้มประตูโค้งตามประตูวัดในแบบศิลปะล้านนานะคะ เพื่อให้ตัวหอคำหลวงยังคงความงามในแบบของชาวเหนือไว้ ซุ้มประตูถูกตกแต่งด้วยซุ้มเคสตามศิลปะแบบภูฐาม ซึ่งภูฐามนั่นก็คือเมืองโบราณของพม่าที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงาม และในอดีตนะคะ ภูฐามเคยมีวัดเจดีย์และอารามมากกว่า 10,000 แห่งซุ้มประตูด้านข้างของหอคำหลวงนั้นได้มีการนำพญานาคมาแขวนทำเป็นซุ้มไว้ค่ะ ซึ่งหัวของพญานาคนะคะจะมีเขาที่สั้น เพราะพญานาคตามความเชื่อของล้านนาจะมีนามว่าพิงทโยนกมุกติราชค่ะ แต่ทางภาคกลางพญานาคจะมีเขาที่ยาวกว่าที่ชื่อว่ามุกจริน เมื่อถัดจากคอพญานาคลงมาจะเป็นวงหงส์ที่มีลักษณะเรียงตัวกันขึ้นไป โดยประตูแต่ละด้านนะคะจะมีวงหงส์ด้านละ4ตัว ถัดลงมาชั้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นซุ้มของหางวัน ซึ่งส่วนของหางวันจะเป็นรูปของนางกินรีติดด้านละหนึ่งนาง ประดับตกแต่งสวยงามอย่างลงตัวเลยค่ะ ในส่วนของลวดลายซุ้มประตูนั้นจะมีการแกะสลักทำเป็น4ชั้น เริ่มจากซุ้มประตูด้านบนสุดที่ทำเป็นรูปของธรรมจักร โดยมีความหมายทางพุทธศาสนาว่าถึงพระพุทธเจ้าได้ดับขันธ์นิพพานไปแล้ว แต่ว่าธรรมของพระองค์จะยังมีผู้สืบสานไม่มีวันจบสิ้นดังวงล้อเกวียนค่ะ ถัดลงมาจะเป็นกระต่ายที่เป็นสัตว์ประจำปีเกิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตกแต่งเพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านและรองลงมาค่ะจะเป็นรูปของนาการที่กำลังกินตัวของมันเอง โดยสมัยโบราณนะคะ เชื่อว่านาการนี้เป็นสัญลักษณ์ของเวลาค่ะ ที่จะกัดกินทุกสิ่งแม้กระทั่งตัวมันเอง นาการจะเป็นอสูรที่เกิดจากความโกรธ มีหน้าตาที่ดุร้าย คิ้วขมวด ในตากลมถลน ปากกว้าง เห็นแต่เพียงฟันบน และมีเขี้ยวที่สามารถกลืนกินทุกสิ่ง จะมีแขนที่ยื่นออกมาด้านข้างของหัวนะคะ แล้วก็ไม่มีลำตัว ฟังดูอย่างนี้แล้วอาจจะทำให้จินตนาการถึงหน้าคนเราเวลาโกรธค่ะ หน้าการจึงเหมือนสิ่งที่ไว้เตือนสติผู้คนที่กำลังจะเข้าไปทำบุญหรือว่าเทวสถานต่างๆนั้น เพื่อให้เตือนและก็พิจารณาอารมณ์สำรวจสติของตนก่อนที่จะเข้าไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นๆ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้หน้าการถูกวางไว้ตำแหน่งประตูทางเข้าปราสาทหรือว่าเทวสถานที่สำคัญทางศาสนา และสุดท้ายจะเป็นโก่งคิ้ว ซึ่งสลักเป็นลายพันธุ์พฤกษาที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกิ่งก้านใบและดอกของต้นไม้ เกี่ยวพันกันเหมาะกับการประดับโบราณสถานอย่างมากเลยค่ะ ส่วนเสาประตูจะทำเป็นเสาบนแท่นแก้วที่ถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงาม เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อได้ทำความรู้จักกับซุ้มประตูด้านข้างของหอคำหลวงกันไปแล้ว ก็ยิ่งชวนให้อยากไปเห็นกับตาตัวเอง หรืออยากกลับไปรับชมอีกรอบเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจและมีความงามไม่แพ้กับซุ้มประตูด้านข้าง นั่นคือหน้าต่างของหอคำหลวงนั่นเองค่ะ ซึ่งประดับอยู่รอบตัวอาคาร ความงามของหน้าต่างจะมีความโดดเด่นและน่าสนใจอย่างไร ไปรับฟังกันต่อได้เลยค่ะ หน้าต่างภายในหอคำหลวงมีอยู่2แบบ ซึ่งหน้าต่างจะเป็นแบบล้านนาและแบบร่วมสมัย หน้าต่างแบบล้านนาจะมีอยู่2บาน อยู่ทั้งสองข้างของประตูหลัก โดยจะมีลักษณะเป็นซี่ๆจนเต็มบาน และไม่สามารถเปิดปิดได้ สงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมหน้าต่างถึงถูกทำเป็นเช่นนี้ เพราะตามหลักแล้ว วิหารล้านนาจะทำค่อนข้างต่ำมาก เพราะในภาคเหนือตอนบนนั้นมีอากาศที่ค่อนข้างหนาวเกือบตลอดทั้งปี โดยเหตุนี้ในอดีตจึงนิยมทำหน้าต่างเป็นช่องเล็กๆ เพื่อไม่ให้ลมเข้าตอนที่พระสงฆ์กำลังปฏิบัติธรรมในวิหารนั่นเองค่ะ และหน้าต่างแบบร่วมสมัย ส่วนใหญ่จะเป็นศิลปะแบบกรุงรัตนโกสินทร์ มีลักษณะเป็นบานที่ค่อนข้างใหญ่ สามารถเปิดปิดได้ มีการแบ่งบานหน้าต่างเป็น2ด้านเพื่อให้ปิดเข้าหากัน ซุ้มบานหน้าต่างถูกตกแต่งด้วยลวดลายไทยที่มีความงามชวนชมไม่แพ้กันเลยค่ะ และในวันนี้นะคะก็ได้ทำความรู้จักกับซุ้มประตูด้านข้างและหน้าต่างของหอคำหลวงกันไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ตุ๊กตาหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับสาระความรู้ดีๆในวันนี้ และหวังว่าข้อมูลต่างๆ จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน และเรื่องราวสถาปัตยกรรมภายนอกหอคำหลวงก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ แต่ยังไม่จบกับการรับสาระความรู้ดีๆในหัวข้ออื่นๆ และในตอนถัดไปค่ะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมภายในหอคำหลวงกับคุณเอิร์ธ พงกรวงไกรนาถรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับม้าต่างไหมและเสาของหอคำจะสนุกและน่ารับฟังขนาดไหนต้องไปติดตามชมกันค่ะ ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่สำหรับเรื่องราวสาระความรู้และข้อมูลดีๆที่ได้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ และเพื่อไม่พลาดในตอนถัดไปนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กด Subscribe GoodDay Station Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และยังสามารถกดติดตามเพิ่มเติมได้ที่ TikTok GoodDay Station และ Spotify GoodDay Station สำหรับใน episode นี้ ตุ๊กตาปิ่นประภาเรืองนุกูลขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษสาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่